สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Soundless นะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถ Honda CR-V คันนี้นะครับ มาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับทางร้านนะครับ เดี๋ยวไปดูยางเดิมลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับจะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับ ดูครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวมมันจะแบนนะครับ ดู แบนลงไปมากนะครับ นี่ดู แล้วก็จะเสื่อมสภาพตามไปด้วยนะครับ นี่ดูครับแบนมาก เดี๋ยวเราทดสอบดูครับ เราใช้กระดาษนะครับ นี่ ลองดูนะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับ นี่เราปิดประตูสนิทนะครับ ลองดึงครับ ดึงออกได้ง่ายเลยครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ปิดประตูสนิทนะครับ นี่ครับ ดึงเบาๆก็ออกนะครับ เดี๋ยวไปเทียบยางจากทางร้านว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นยางใหม่จากทางร้านที่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวมจะหนาขึ้นมากครับ มันจะ พองขึ้นมามากนะครับ แล้วก็มีรูนะครับ อยู่ตามตัวยางครับ อยู่ทั่วตัวยางครับ ก็จะทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูว่าเป็นยังไงนะครับ เราใช้กระดาษนะครับ นี่นะครับ เราปิดประตูสนิทนะครับ ลองดึงครับ ดึงออกยากนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ดึงไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ดึงแรงแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่าดึงออกยากนะครับ ทางร้านจึงรับประกันได้ว่ายางจากทางร้านนะครับ สามารถกันลมกันเสียงกันกลิ่นได้ดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูแบบนี้ ร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless เราได้โดยตรงเลยนะครับ